เทคนิค สาม พี นี้นะคะ จะช่วยทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างยั่งยืนค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วกว่าจะตื่นรู้มาในเรื่องนี้ ไว้จมอยู่ในลูปค่ะ แบบนี้เหมือนจะสำเร็จขึ้นไปปั๊บสักแป๊บนึงตกลงมาใหม่ค่ะ เจ๊ง ล้มเลิก ล้มเหลว หลังจากนั้นก็ค่อยๆฮึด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 กลับขึ้นไปใหม่ ประสบความสำเร็จ และสักพักหนึ่งก็ล่วงค่อยๆลงมา ล้มเหลว ล้มเลิก ซ้ำๆวนอยู่ในลูปของชีวิตในการทำธุรกิจมาเป็นสิบปีค่ะที่รัก จนมาวันหนึ่งค่ะ ไว้ได้ตื่นรู้และเลยรู้แล้วนะคะ ว่านี่คือสิ่งที่จักรวาลค่ะ เขากระซิบบอกเราว่าเพียงแค่ทำสิ่งนี้นั่นเอง สาม พี นี้จึงทำให้หวายเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกวันนี้ได้มาเป็นคุณครูลูกหวาย ทุกวันนี้นะคะ ได้ช่วยเหลือผู้คนทำให้ผู้คนตื่นรู้กลับมาใช้พลังของเขาให้เขามีความสุขในทุกๆวันในการใช้ชีวิตรวมทั้งนะคะ ยังมีอินคัมรายได้เข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นคุณอยากรู้หรือยังคะว่า สาม พี นี้คืออะไร สาม พี แรกก็คือ passion ค่ะ passion นี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ คือ P แรกมันคือแรงขับเคลื่อน ทำให้คุณตื่นเต้น ทำให้คุณสนุก ทำให้คุณหลงไหล เมื่อคุณตื่นเต้นคุณสนุกแล้วคุณหลงไหล คุณจะอยู่กับปัจจุบันขณะด้วยความตื่นเต้น และเมื่อมี passion เป็นแรงขับเคลื่อน มันจะทำให้คุณสนุกในทุกๆวัน ตื่นเต้นในทุกๆวัน พลังคุณจะกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะคุณจะสนุกและทำให้คุณเกิดการลงมือทำด้วย นี่คือ P ตัวที่หนึ่งนะจ๊ะ ต่อมา P ตัวที่สองก็คือ Purpose ค่ะ อะไรคือจุดมุ่งหมายในชีวิตของคุณ คุณต้องเห็นมันชัด Set intention มันเป็นตัวช่วยกำหนดทิศทางค่ะว่าสิ่งที่คุณเป็น passion คุณมี passion คุณตื่นเต้น และไปถูกต้องตรงทางค่ะ เส้นทางนั้นทิศทางนั้นชีวิตในฝันนั้นของคุณคืออะไร เอาให้ชัด เห็นให้ชัด จะได้ไปถึงได้อย่างรวดเร็ว และ P ตัวที่สาม P สุดท้ายนี้ แปลว่าอะไร perseverance ค่ะที่รัก คือการที่คุณน่ะลงมือทำไม่หยุดด้วยความภาคเพียร มันคือสิ่งที่ทำให้โลกของความเป็นจริงเกิดขึ้น ทำให้โลกของความเป็นจริงไปถึง เมื่อคุณลงมือทำ คุณจะไปถึงเป้าประสงค์และเป้าหมายในชีวิตของคุณ ดังนั้นถ้าคุณขาด perseverance คุณจะไม่มีความภาคเพียรในการลงมือทำนะคะ ยังไงมันก็ไม่ถึง ดังนั้นสิ่งนี้จะทำให้คุณเกิด small win ในทุกๆวัน ในทุกๆวัน ในทุกพลังงานคุณจะเข้มข้น คุณจะฝึกกับปัญหา เมื่อคุณเจอปัญหา คุณเทสอีก คุณลองอีก คุณแก้ปัญหาอีก มันทำให้คุณเข้มแข็งและแข็งแกร่งขึ้นค่ะ ซึ่ง สาม พี นี้นะจ๊ะที่รัก เป็นสิ่งที่ทำให้หวายค่ะ ได้มาเป็นคุณครูลูกหวาย แและประสบความสำเร็จในชีวิต ทุกวันนี้ไม่ต้องกลับไปวนลูปเดิมแล้ว ทุกวันนี้มีแต่ความสุข ความสนุกสนาน ความตื่นเต้น ความหลงไหล ความรัก ความมั่งมี ความ abundant เกิดขึ้นในทุกๆวัน และได้ช่วยเหลือผู้คนเห็นคนตื่นรู้ และเงินวิ่งเข้ามาหาค่ะ ทุกวันมีความสุขที่จะใช้ชีวิตอย่างใจต้องการจริงๆ ถ้าใครนะคะชอบสาระดีๆ และอยาก set intention ให้ตัวเองประสบความสำเร็จเพื่อยืนยันและบอกจักรวาล พิมพ์คำว่า สาม พี ค่ะ นี่ลงในคอมเมนต์เลย ปักแล้วก็ anchor ตัวเอง ไหวทำได้ ไหวก็มั่นใจค่ะว่าคุณก็ทำได้เช่นเดียวกัน พิมพ์มาในคอมเมนต์นะคะว่า สาม พี ค่ะ